Audio Jungle.
สวัสดีคลิปสวัสดีครับวันนี้จะพาทุกคนมารู้จักกับไส้หมาไม่ใช่ CYMA CM041L จริงๆแล้ว 041L ก็จะเป็นตัว MP5K ที่เป็นตัวเวอร์ชั่นแต่งพิเศษนะผมมีในส่วนของตัว พานท้ายที่ยืดหดปรับระดับได้นะครับผมที่คล้องสายสะพายรางเสริมสำหรับใส่ red dot ในที่นี้ผมก็ทำการติดตั้งในส่วนของนะครับ Red Dot FC1 นะครับผมมาไว้ให้ได้ชมกันด้วย ชุดรางหน้าเป็น M-Lock แต่งแบบนี้นะครับผมมีคลิปมือหน้านะครับผม ตัว Flash Hider หรือปลอกที่ไม่ลดแสงเท่าไหร่ตัวนี้นะครับ สามารถที่จะถอดออกแล้วก็ใส่ในส่วนของตัวเก็บเสียงได้นะครับผมแล้วก็นะครับชุดโบสามารถที่จะทำการนะครับปรับเล่นได้สมจริงนะครับผม ปั๊บแบบนี้ โหมดยิงก็ยังคงเป็น Safe Semi แล้วก็ Full Auto นะ อีกหนึ่งอย่างที่น่าสนใจก็คือส่วนของตัว magazine นะครับ เป็น mag stand แล้วก็เป็นลายกระสุนหลอกเข้ามาให้นะครับเวลาเติมก็ใช้ในส่วนของตัว Speed Loader แต่ว่า ในกล่องเนี่ยเขาจะไม่มีอะไรให้นอกจากปืนและ magazine นะครับผมเพราะฉะนั้นแบตเตอรี่นะสามารถใส่ในส่วนของตัวแกนด้านหลังได้ แต่ว่าต้องใช้เป็นแบตตัวเล็ก 15C นะครับผม 1111.1 โวลต์ตามที่เขาแนะนำมานั่นเองนะครับผม แล้วก็สามารถที่จะ modify ส่วนของสายไฟเพื่อใส่แบตแกนยาวถ้าเกิดใครมีแบต LiPo ที่เป็นแกนยาว สามารถที่จะเปิดท้ายแล้วก็โมสายไฟย้ายขึ้นมานะใส่แบตสอดด้านบนได้ด้วย อีกอย่างหนึ่งที่ชอบเลยก็คือส่วนของตัว นะครับปลดแม็ก นะเห็นไหมตรงนี้นี่ เราสามารถที่จะใช้นิ้วของเราปลดตรงนี้ได้นะครับ เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยมันต้องเอานิ้วมากดตรงนี้นะมันไกล นี่นะครับปลดแม็กพิเศษปลดแม็กแต่งนั่นเองนะครับผม ข้างในเขาจะเป็น gearbox ที่อัปเกรดนะผมไม่ได้เปิดให้ดูแต่ว่าอันนี้ปริ้นรูปมาให้ดูนะครับ ก็คือเป็นลูกสูบฟันเหล็กนะ guide rod bearing นะ หัวกระบอกสูบนะครับ เป็นงาน CNC มี O-ring 2 ชิ้น ป้องกันซีลลมอย่างดีนะครับผม เฟือง CYMA เป็นเฟือง speed นะครับผม 13 ต่อ 1 เป็นงาน CNC แล้วก็พิเศษสุดก็คือในส่วนของตัวชุด MOSFET นะครับผมชุดแผงวงจรที่ smooth ขึ้นนะครับผมจากตัวเดิมๆนะ แต่ถามผมโดยส่วนตัวเนี่ยผมก็ยังรู้สึกว่าถึงแม้มันจะเป็น MOSFET แต่ว่าบางครั้งเนี่ยถ้าเราไปใช้แบตหรือว่าใช้อะไรที่ผิดพลาดไปได้อุปกรณ์พวกนี้บางทีก็เกิดความเสียหายได้เพราะฉะนั้นต้องใช้อย่างระมัดระวังด้วยนั่นเองนะครับผมอ่ะ เดี๋ยวจะ ให้ดูว่าอ้อลืมบอกนะครับ ตัวนี้เป็นสายปลดเร็วผมชอบมากนะ ของ MS2 นะครับผม เวลาที่เรายิงซ้าย ยิงขวา เราอยากจะเอาปืนออกมาเราแค่นะครับ กระตุกตรงนี้ปั๊บนะครับนี่นะครับ ออกมายิงได้เลยนะครับ ครับ auto นะครับ rate ค่อนข้างจะเร็วนะครับผมเดี๋ยวผมจะทำการ วัดในส่วนของตัว ความเร็วกระสุนให้ดู นะครับว่าความเร็วกระสุนอยู่ที่ โอ้ย300 0 306 305นะครับ คือลำกล้องมันไม่ยาวมากนะแต่ว่า สิ่งที่ได้คือตัวนี้ครับ 24.8 นัดต่อวินาที นี่คือความเร็ว rate กระสุนนะครับผม rate กระสุน 24.8 นะก็ประมาณ 25 นัดต่อวินาที เน้นในเรื่องของ สาย speed กระสุนออกเป็นสายนะครับผมนะครับแล้วก็ในเรื่องของความคลาสสิก นะครับความเท่ที่มีเอกลักษณ์ลงตัวแล้วก็ ชอบอีกอย่างนึงคือมัน นะครับมันเล็กกระทัดรัดนะครับเป็น ปืน Submachine นะครับผม Submachine Gun SMG เหมาะสำหรับใครที่ชอบแนวแบบสวาดชอบแนวแบบสายจู่โจมเล็กสั้นขยันซอยเฮ้ยไม่ใช่เล็กสั้นขยันจู่โจมนั่นเองนะครับผมก็สำหรับรุ่นนี้ก็คือ CYMA Platinum ลืมรุ่น CM041L ขอบคุณที่เข้ามาชมขอบคุณครับ